และนะครับตัวนี้ก็จะสถานะปัจจุบันที่ ครับ ครับผม และนั่นก็คือภายภายใต้จังหวัดเชียงราย ครับ ใช่ครับ ครับวันนี้เรามาโชว์ก็มีตัวนับจากญี่ปุ่นนะครับเป็น ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสยามดิสคัฟเวอรี่ฮะตรงสยามสแควร์ครับ
To meet you. I found a lot of news articles talking about you right now of your T V program.
เราเข้าไป ข้างในหมดเลยค่ะ เห็นว่าท่านน่ะมีข่าวอยู่
My analysis shows your major topic is increasing.
ที่ไหนบ้างเห็นทั่ว โลกเลยนะคะเอ่อเราสามารถเอาไปประมวลเข้า Smarter City ปอขอโชว์ให้ท่านดูเรื่องเอ่อ Smarter City ต่อเลยนะ
รวมไปถึงเหตุการณ์จราจรนะครับ ถ้าคนออกมาเนี่ยว่าตอนนี้มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง และบุคลากรก็จะถูกจัดการอะไรบ้าง
เรื่องสุดท้ายที่
โชว์เรื่องของการช่วยเปิดโอกาสให้กับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ฟาร์มาให้นักศึกษาเองสามารถที่จะทำเข้าตอบก็สามารถที่จะโชว์ให้ดูว่ารถคันนี้เนี่ยวิ่งมาที่เส้นนี้
สวัสดีครับ วรพงษ์เคนเมืองกรรมการผู้จัดการบริษัท Microsoft วันนี้อยากเรียนเสนอเรื่องการใช้เทคโนโลยีคือวิธีที่เราใช้คอมพิวเตอร์การศึกษาเนี่ยทำคือถ้าใช้ไม่เป็นก็ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ เราก็ออกแบบมาใหม่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้ สามารถเขียนได้สมมติผมขอความกรุณาท่านนายกลงชื่อเยี่ยมชมหน่อย
วันนี้จำลองกิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชนค่ะที่จะเป็นวิทยากรที่มาจากบุรีรัมย์ค่ะ
เปิดยาวเลยครับเปิดเปิดโลกหน้าโลก
อันนี้เป็น ที่ว่าเนี่ยได้ชุมชนทุกคนจะเข้ามาหาความรู้ตรงนี้ เราก็จะได้ก่อน ด้วยการต่างๆนี้ด้วยนะ จังหวัดอะไรไม่ได้ ผมเหมือนกันติดต่อกัน หมอนักเรียนคนไหน น้องตีอยู่ไหน นี่น้องตี นี่อะไรนะ อะไรเนี่ย ไม่โดน นี่ตบตบแล้วว่า ตบกลางไม้
ตอนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเราทำเองครับที่วิศวะแล้วก็ เองเรื่อง ทะเลครับ
ก็ยังช่วยในการจ้างงานนะคะสร้างพนักงานมอเตอร์ไซค์ช่วยเหลือชาวประมงภาคใต้เราช้าแต่ว่ามาเริ่มเติบโต
ไฟก็จะขึ้นแล้วก็จำนวนที่ชกตรงจะขึ้นที่สกอร์
อ๋อ ความเร็วเรื่องความเร็ว
แต่หมัดแต่หมัดหนักนะครับห้ากิโลครับ
ผมว่าหมัดหนักเกินไป
ว่าไม่ได้การ มันคืออะไร แล้วอ่ะ อ๋อเห็นแล้วไอ้นี่ไปดูต่อ เอาละผมไม่สนใจแล้ว
มีการ attack ไหนโจมตียังไงบ้าง
เจอเยอะไหมวันวัน
เจอเยอะค่ะ
ที่สองเริ่มจากชื่อ title ก็คือเรียกว่าเป็นผู้จัดการประจำก่อน แล้วก็มีเดียมาที่จุดข้างในนี้มี ซี ซี ที วี
ขออนุญาต